ผื่นคัน ผดร้อน ผื่นผ้าอ้อม สารพัดผื่น ถ้าแม่ไม่อยากให้ลูกเจอ ห้ามทำแบบนี้ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินและคุณแม่ท่านอื่นๆได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ผดผื่นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก โดยเฉพาะผิวลูกที่แสนจะบอบบาง มาดูกันค่ะว่าถ้าไม่อยากให้ลูกเป็นผื่นห้ามทำแบบไหนบ้าง หนึ่ง ห้ามไม่ทาครีมกันผื่นผ้าอ้อม การรักษาความสะอาดและป้องกันไม่ให้ผิวอับชื้น เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันผื่นผ้าอ้อม แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว ค่อนข้างยากที่จะทำให้ผิวลูกแห้งตลอดเวลาจริงไหมคะ ดังนั้นการทาครีมกันผื่นผ้าอ้อม จึงเป็นตัวเลือกที่ดีอีกทางค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมตรวจเช็คว่าผ้าอ้อมขนาดพอดีตัวลูกไม่แพ้ และไม่มีส่วนไหนเสียดสีกับผิวของลูกค่ะ
Okay.
สอง ห้ามไม่สังเกตอาการแพ้ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ อย่างน้ำยาซักผ้า สบู่ อาหารเสริม หรืออาหารที่แม่ทาน หากลูกทานนมแม่ ต้องสังเกตอาการแพ้ หากมีอาการต้องหยุดใช้หรือว่าหยุดให้ทาน และทายาแก้แพ้สำหรับเด็กนะคะ เพราะนอกจากจะทำให้เกิดผื่นแล้ว ยังเสี่ยงภูมิแพ้หรือว่าลมพิษอีกด้วย สาม ห้ามให้ลูกอยู่ในที่อากาศไม่ปลอดโปร่ง อากาศอับชื้นและร้อนเป็นต้นเหตุของผดผื่นร้อนเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะช่วงคอ ข้อพับต่างๆ ที่เกิดอาการแดงและเป็นผื่นคันจากการอับของเหงื่อได้ง่าย ดังนั้นควรให้ลูกอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท มีลม และไม่ใส่เสื้อผ้าร้อนเกินไปค่ะ สี่ ห้ามอาบน้ำลูกด้วยน้ำร้อน หลีกเลี่ยงการอาบน้ำบ่อยเกินไปหรือใช้น้ำที่ร้อนเกินไป เพราะจะทำให้ผิวลูกแห้ง ขาดความชุ่มชื้น เกิดผื่นคันได้ง่าย ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดผื่นแพ้ได้ง่ายขึ้นค่ะ แนะนำให้ทาครีมหรือโลชั่นบำรุงทันทีหลังอาบนะคะ ห้า ห้ามไม่รักษาความสะอาด เรื่องความสะอาดกับทารกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หากลูกขับถ่ายก็ควรที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมในทันที บริเวณที่นอนของลูกก็จะต้องสะอาดเสมอ ผ้าอ้อม ผ้าปู ควรซักบ่อยๆ เพราะผิวของลูกบอบบางมากๆ ที่สำคัญก่อนจะจับอุ้มลูกอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ ผดผื่นคันนี้นั้นยังอาจสร้างความรำคาญที่ส่งผลต่อพัฒนาการของลูกได้นะคะ ดังนั้นควรดูแลลูกให้เป็นผดผื่นน้อยๆจะดีที่สุดค่ะ ใส่ใจลูกทุกวัน เพราะลูกสำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่